สนับสนุนโดย อีซูซุ X Series แรงทะลุเวิร์ส Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพ่อมดรถยนต์กับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีครับตอนนี้ครับเราก็เข้าอยู่ช่วงสิ้นเดือนกันยายนกันแล้วนะครับถ้าเรานับในเรื่องของวันนะก็เหลืออีกสามเดือนเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดและเดือนสิบสองโอ้โหเวลาไปแบบเร็วจริงๆครับแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกไว้เสมอเลยว่ารถยนต์ใหม่ๆนะครับก็จะมาในเดือนสิบและเดือนสิบเอ็ดก็คือตุลาคมแล้วก็พฤศจิกายนนั่นเองครับแต่ตอนนี้ครับเราก็มีข่าวมาอัปเดตต่างๆนะครับสำหรับรถยนต์ใหม่ที่ทราบณตอนนี้เลยนะครับอันแรกเลยก็คือจาก Honda ครับมีข่าวมาว่าจะมีการเปิดตัว Honda เอช อาร์ วี ที่เป็นแบบ minor change นะครับจริงๆข่าวนี้ก็ออกมาสักพักใหญ่แล้วนะครับแต่เพื่อท่านใดยังไม่ทราบนะครับก็รอติดตามกันได้นะครับเขาก็มีเปิดจองนะครับก่อนเปิดสิทธิพิเศษต่างๆก่อนชาวบ้านนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งครับอันนี้คือน่าจะได้ยินกันมานานสักพักหนึ่งแล้วก็คือ Toyota Camry ครับอันนี้คือจะเป็นแบบ all new เลยหรือว่าเป็นแบบ model change เลยการที่เป็นแบบ all new คือเขาเปลี่ยนยกคันเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนแค่บางจุดอย่าง เอช อาร์ วี เอช อาร์ วี เป็นแบบ minor change นะครับแต่ถ้าเราพูดถึง Toyota Camry แล้วอะ ถ้าคุณผู้ชมดู ภาพหลุดหรือว่าภาพที่เขาเปิดตัวที่ต่างประเทศต่างๆแล้วอะคือบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะเออเท่ใช้ได้เลยแต่ว่าคันจริงเดี๋ยวเราไปรอติดตามกันอีกทีนะครับเขาจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่สิบตุลาคมนะครับก็อีกไม่นานนี้นะครับก็เดี๋ยวเราได้ติดตามกันอย่างแน่นอนชอบไม่ชอบก็เดี๋ยวว่ากันไปและสุดท้ายก็คือในเรื่องของราคาครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งถ้าเราพูดถึง Toyota ในปีนี้โดยเฉพาะเลยนะทาง Toyota ก็พยายาม keep concept ในเรื่องของราคาที่ให้อยู่แบบ Stable หรือว่านิ่งอ่ะคือจะไม่เพิ่มสักเท่าไหร่เผลอๆอยู่เท่าเดิมนะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามก็ต้องรอลุ้นด้วยนะครับ แต่นี่คือข่าวที่รถยนต์จะเปิดตัวใหม่ในเร็วๆนี้นะครับ แน่นอนว่าถ้ามีรถคันใหม่ที่จะเปิดตัวเพิ่มเติมนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์วิซาร์ด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์มาได้นะครับ หรือแจ้งมาได้ที่ YouTube Channel Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์ก็ได้ทั้งคู่เลยนะครับ แต่วันนี้ครับในช่วง Test Drive หรือว่าช่วงรถเขาเราขับ เราจะพาทุกท่านนะครับไปรีวิว Honda Civic ครับเผื่อท่านใดกำลังสนใจอยู่ตัวนี้ก็เป็นตัว Minor Change ในปีนี้เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปติดตามตอนนี้ครับ เราไปตามข่าวสารประจำสัปดาห์ในแวดวงยานยนต์กันก่อนครับ
คุณจุติพงษ์บุญสูง ประธานกรรมการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด บริจาคเงินจำนวน หนึ่งล้านบาท โดยมอบให้แก่กองบัญชาการกองทัพบก เพื่อการจัดหาเสื้อชูชีพสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และประชาชนผู้ประสบภัย อีกทั้งยังส่งมอบน้ำดื่มอีซูซุมากกว่า ห้าหมื่นสี่พัน ขวด ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในหลาย ๆ พื้นที่ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน พร้อมบริการรถอีซูซุโมบายเซอร์วิสลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน สำหรับลูกค้าอีซูซุในจังหวัดต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในปัจจุบัน สามารถเข้ารับบริการตรวจเช็คสภาพรถฟรี พร้อมรับส่วนลดค่าแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และค่าอะไหล่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุทั่วประเทศ และก่อนหน้านี้ มิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ ประธานกรรมการมูลนิธิกลุ่มอีซูซุและกรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารอีซูซุมอบเงิน สองแสน บาท ให้แก่คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบหก เพื่อสนับสนุนกองทุนวิจัยวิศวกรรมศาสตร์จุฬาอีซูซุ โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิทยา วรรณสุโภประสิทธิ์ คณบดีเป็นผู้รับมอบ บริษัท พานาโซนิค เอเนจี จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่ม พานาโซนิค และ Mazda Motor Corporation ได้เตรียมความพร้อมสำหรับการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ชนิดรูปทรงกระบอก สำหรับยนตรกรรมแห่งอนาคตในเจเนเรชันถัดไป ซึ่งคาดว่าจะติดตั้งในยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตของ Mazda โดยมีกำหนดเปิดตัวนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป RIDDARA แบรนด์รถกระบะพลังงานไฟฟ้าในเครือ Geely Holding Group เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเดือนตุลาคมนี้ ภายใต้การกำกับดูแลของบริษัท RIDDARA ออโตโมบายประเทศไทยจำกัด โดย RIDDARA พร้อมสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ผ่านการแนะนำผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ๆ ที่มาพร้อมนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย และให้ความสำคัญกับความต้องการของลูกค้าคนไทยเป็นหลัก บริษัท Mercedes-Benz Mobility ประเทศไทยจำกัด ผู้ให้บริการทางการเงินสำหรับรถยนต์ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ ร่วมทำสัญญาความร่วมมือทางธุรกิจ กับบริษัทโอมาคาเสะคาร์จำกัด ผู้ให้บริการจำหน่ายรถยนต์มือสองระดับพรีเมียม เพื่อยกระดับการประมูลรถยนต์ Mercedes-Benz ผ่านการเสนอราคาออนไลน์บนแพลตฟอร์มที่ออกแบบมา เพื่อให้ผู้เข้าร่วมประมูลทั่วประเทศ ทั้งรายใหญ่และรายย่อย ได้รับความสะดวกสบายในการเสนอราคาแบบไม่ต้องรีบเร่ง และไม่ต้องเดินทางมาประมูล สำหรับลูกค้าที่สนใจเข้าร่วมประมูล สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Omakase Cars Online Auction ได้จาก App Store และ Google Play Store และสามารถชมรถยนต์ Mercedes-Benz ที่เข้าประมูลได้ที่โชว์รูม Omakase Car สาขางามวงวานกรุงเทพ คุณสุภกรรัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยคุณตนัยสิริชาญวิทยารมณ์ กรรมการผู้อำนวยการ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าในจังหวัดบุรีรัมย์ และผู้สนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการ ร่วมเปิดการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Thailand สองพันยี่สิบสี่ สนามที่ สาม ที่จัดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ณ สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมพิสูจน์สมรรถนะความทนทาน และสนุกสนานไปกับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Toyota One Make Race หลากหลายรุ่น อาทิ Yaris Yaris Ativ Corolla Altis จี อาร์ Sport และ Hilux Revo โดยมีรถเข้าร่วมการแข่งขันมากถึง ห้าสิบห้า คัน และไปมันกันต่อในงาน Toyota Gazoo Racing Thailand สนามที่ สี่ วันที่ เก้าถึงสิบ พฤศจิกายนนี้ ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี จังหวัดเชียงใหม่ นิสสันชวนนักศึกษาทั่วประเทศ โชว์พลังไอเดียสร้างสรรค์ ส่งเสริมความสามารถด้านการผลิตคอนเทนต์ในรูปแบบวิดีโอ และแผนการตลาด ในโครงการ Nissan e-Power Challenge สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นในธีม ขับมันประชันไอเดีย พร้อมโอกาสร่วมเวิร์กช็อปกับสื่อและนักผลิตคอนเทนต์ตัวจริงเสียงจริง ลุ้นชิงทุนการศึกษา พร้อมทริปเดินทางไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อสัมผัสกับนวัตกรรมเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตจากนิสสัน เริ่มเปิดโครงการรับสมัครนิสิตนักศึกษาในระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศ สามารถส่งผลงานได้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ nissan dot co dot th กรมการขนส่งทางบกแนะนำเทคนิคขับขี่ปลอดภัยช่วงหน้าฝนเพื่อความปลอดภัยดังนี้ ผู้ขับขี่ควรประเมินความสูงของระดับน้ำก่อนตัดสินใจเลือกใช้เส้นทาง ควรปิดแอร์ในขณะขับและขับขี่ด้วยความเร็วต่ำ รักษาระยะห่างจากรถคันอื่น เนื่องจากระบบเบรกที่แช่น้ำนานทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง ลดความเร็วและรักษาความเร็วให้คงที่ ใช้เกียร์ต่ำเพื่อประคองเครื่องยนต์ไม่ให้ดับ เมื่อขับพ้นน้ำท่วม เหยียบเบรกย้ำๆเพื่อไล่น้ำออกจากผ้าเบรก ถึงที่หมายอย่าเพิ่งดับเครื่อง ให้ติดเครื่องยนต์ไว้สักพัก เพื่อไล่น้ำที่ค้างอยู่ตามระบบเครื่องยนต์ และเพื่อความปลอดภัยและมั่นใจในการใช้งาน ก่อนการเดินทางควรตรวจสอบเส้นทางและสภาพอากาศ เพื่อช่วยเพิ่มความปลอดภัยและลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงฝนตก
ช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาติดตามแล้วก็รีวิว Honda Civic สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งมีการ minor change ไม่นานมานี้นะครับ ถ้าเราพูดถึงภาพโดยรวมอะคันนี้ถือว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเยอะอลังการงานสร้างสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณดูจุดต่อจุดอะผมว่าจุดที่เขาเปลี่ยนอะมันมีปัจจัยที่สำคัญมากๆ และมันช่วยในการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้เลยนะสำหรับรถยนต์ตัวนี้นะครับ แต่เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปตามกันแต่ตอนนี้พักโฆษณากันสักครู่ครับ
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series. Gotta cross the line.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
New Nissan Kicks e-Power ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอชาร์จ คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด New Nissan Kicks e-Power Yes Nissan
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
Ford Ranger แกร่งจริงทุกคัน ดุดันทุกสถานการณ์ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด หกสิบ เดือน จองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
สนับสนุนโดย อีซูซุ X Series แรงทะลุเวิร์ส
Honda Civic สองพันยี่สิบสี่ จะมีให้เลือกอยู่ สาม รุ่นย่อย จะแบ่งเป็น สอง แบบก็คือเป็นแบบ Turbo แล้วก็เป็นแบบ อี เอช อี วี หรือว่า Hybrid นั่นเอง ถ้าเป็นตัว Turbo จะมีให้เลือกตัวเดียวครับ คือตัว อี แอล Plus แต่ถ้าเป็นตัว อี เอช อี วี หรือว่าตัว Hybrid จะมีให้เลือกอยู่ สอง ตัวก็คือ อี แอล Plus เหมือนกัน แล้วก็ตัว อาร์ เอส ครับ แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือหรือว่าจุดที่สำคัญเลยก็คือสีภายนอกของตัวรถครับ ซึ่งตัว Honda Civic เนี่ยก็มีสีใหม่ครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ คล้ายๆ หรือว่าสีเดียวกันกับตัว ซี อาร์ วี เลย แต่ว่าสีน้ำเงินเนี่ยสวยไหมสวยนะ แต่มีเฉพาะ อี แอล Plus นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Turbo หรือว่าตัว อี เอช อี วี ก็ตามครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับเผื่อท่านใดที่กำลังสนใจอยู่ เดี๋ยวเราไปคุยกันเลยครับ
วันนี้เราจะมาทดลองขับ Honda Civic กันครับ จากกรุงเทพมาถึงเขาใหญ่ครับ เราจะขับทางตรงเข้าโค้งขึ้นเขานะครับ เพื่อดูประสิทธิภาพการขับขี่ และการใช้งานว่าคันนี้เป็นอย่างไรนะครับ แต่จริงๆแล้วการทดสอบครั้งนี้นะครับ เราจะได้เห็นทั้ง Civic อี แอล Plus แล้วก็ อาร์ เอส ที่เป็น อี เอช อี วี แบบ Hybrid แล้วก็ตัว อี แอล Plus แบบ Turbo ด้วย เดี๋ยวเราจะมาสรุปอัตราสิ้นเปลืองกันด้วยครับว่าถ้าเป็นตัว อี เอช อี วี และเป็นตัว Turbo ตัวเลขจะอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งถามว่าถ้าเรากำลังสนใจตัว Honda Civic สองพันยี่สิบสี่ ตัวเนี้ย เราจะเลือกรุ่นย่อยไหนดี คือจากที่ผมได้ทดลองมาและเห็นคันจริงแล้วอ่ะ คือถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสได้ขับ Honda Civic ตัวก่อน Minor Change ที่เขามีการปรับ All New ก็คือ feeling การขับขี่มันจะใกล้เคียงกันเลย แบบแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยในเรื่องของการขับขี่ คือถ้ามุมมองส่วนตัวของผมนะ ผมก็จะเลือก อี เอช อี วี แน่นอน เพราะว่าถ้าคุณพูดถึงในเรื่องของประสิทธิภาพในการขับขี่ หรือว่าอัตราสิ้นเปลืองการประหยัดน้ำมันอะตัว อี เอช อี วี อะมันจะดีกว่าแน่นอนครับ อันนี้เปรียบเทียบเลยคุณจะขับหนักแค่ไหนอะคือโหเปอร์เซ็นต์สูงมากครับที่มันจะดีกว่าในแง่ของอัตราสิ้นเปลืองตัวเลขอะมันจะดีกว่าตัว Turbo ทีนี้มันก็จะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกตัว อี แอล Plus คันนี้ หรือว่าตัว อาร์ เอส ที่เป็นตัวท็อป คือถ้าเราเปรียบเทียบในเรื่องของสเปคแล้วอะสองตัวเนี้ยถ้าเอาจริงๆเลยนะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการใช้งานอะมันแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลย มันจะแตกต่างกันในเรื่องของชุดแต่งของ อาร์ เอส ที่มันจะดูเท่กว่าดูโฉบเฉี่ยวกว่านิดนึง อย่างเช่นแบบตัวล้อหรือว่าตัวภายในที่เย็บด้วยด้ายสีแดง แต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการออกแบบนะครับ คือจริงๆแล้วอะตัว อี แอล Plus คันเนี้ยก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ คือถ้าคุณดูองค์ประกอบโดยรวมผมก็ถือว่าโอเคนะ แต่นี่คือผมพูดให้ดูและเปรียบเทียบเฉยๆนะ เพราะว่าทั้งหลายแล้วมันก็อยู่ที่การใช้งานของเราและความชอบส่วนตัวของเรา แต่ถามว่าคันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง คือถ้าพูดถึงแบบภาพโดยรวมคือมันจะเน้นในเรื่องของการใช้งานแล้วก็ออปชันที่เรียกว่าจุกจิกเพิ่มเข้ามา ซึ่งถ้าเราพูดถึงออปชันพวกนี้แล้วมันถือว่า ใช้งานได้จริงๆนะ แล้วมันจะเห็นผลจริงๆ คือถ้าเราดูแค่ในเรื่องของ spec sheet แต่แรกอะคือจริงๆอะมันแทบจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยเปลี่ยนอะไร มันเปลี่ยนน้อย หรือว่ามันรู้สึกอาจจะแบบไม่ค่อยปังสักเท่าไหร่ถ้าพูดกันตามตรง แต่ถ้าเราเอามาดูองค์ประกอบโดยรวมแล้วสำหรับผมนะ ผมถือว่าโอเคเลยนะ อย่างเช่นนะครับแอร์ด้านหลังมีให้ทุกรุ่นย่อยเลย แต่ก่อนมีแค่เฉพาะตัวท็อป แต่อันนี้คือมีให้หมดเลย เบาะด้านหลังสามารถพับได้หมดเลย โดยที่ไม่ต้องซีเรียสว่าเอ้ยเราจะต้องเลือกตัวท็อปหรือว่าเราต้องเลือกรุ่นย่อยนี้เป็นเฉพาะเท่านั้น นอกจากนี้ ยู เอส บี เป็นแบบ Type C หมดเลยนะครับ ด้านหน้าก็มีให้ด้านหลังก็มีให้ Wireless Charger ก็มีให้ Google Built-in ก็มีให้ แต่ว่า Google Built-in อันนี้คือเรามี สอง แบบนะครับ เราต้องเชื่อมต่อกับ Hotspot จากโทรศัพท์ของเรา หรือว่าเราก็สามารถซื้อโดยตรงจาก Honda ได้ครับ เหมือนเป็นซิมที่ติดต่อหรือว่าเชื่อมเข้าไปเลยนะครับ เราก็สามารถใช้งานได้ แน่นอน Apple CarPlay สามารถเชื่อมต่อเป็นแบบไร้สายด้วยอ่ะอันนี้คือระบบต่างๆ แต่นี่ไม่ใช่ระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่ผมพูดถึง ระบบต่างๆ ที่สามารถใช้ได้และมันอำนวยความสะดวกด้วยนะ ลำโพงจะเป็นแบบ Bose แต่ว่านั้นจะมีเฉพาะแค่ตัว อาร์ เอส หรือว่าตัว Top เท่านั้น แล้วก็ถ้าพูดถึงโหมดการขับขี่หลักๆ แล้วมันจะมี Eco Normal Sport ใช่ไหม แต่ว่าถ้าในกลุ่มของ อี เอช อี วี มันจะเพิ่มระบบ Individual เข้ามาด้วย ซึ่งเราสามารถเซตค่าของเราได้เองด้วย ซึ่งอันนี้คือจะเป็นองค์ประกอบหลักๆ ในกลุ่มของ อี เอช อี วี ในแง่ของระบบการใช้งาน แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการออกแบบไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า กันชนหน้าและไฟท้ายรมดำนะครับ อันนั้นคือจะเป็นดีไซน์ใหม่ แต่ถ้าเราแบบดูแบบเป็นจริงเป็นจังและเปรียบเทียบกับตัวก่อนสำหรับผมนะ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างกันถึงขนาดนั้น แต่ถ้าเรามาดูแบบเราไม่ได้ซีเรียสหรอกว่ามันแตกต่างกับตัวก่อนมากน้อยแค่ไหน แต่เราแค่ต้องการดูภาพรวมว่ามันดีหรือไม่ดีสวยไม่สวยอะสำหรับผมนะ ถ้าดูแบบเนี้ยผมถือว่าสวยนะ มันดูเท่ใช้ได้เลย โดยเฉพาะถ้าเป็นสีดำแบบนี้นะฮะสำหรับ Honda Civic คันนี้ผมก็ได้ลองใช้งานจุดต่างๆเลยนะ ถ้าเราพูดถึงการใช้งานโดยรวมก็คือหลักๆเลยคือพื้นที่ภายในนะ คือถ้าคุณต้องการรถซีดานอะแล้วแบบต้องการพื้นที่ภายในเยอะๆ space เยอะๆในการวางของหรือว่าโดยสารได้คนเยอะๆอะ Civic อะหรือว่าถ้าพูดจริงๆอะภาพโดยรวม Honda มันจะเป็นรถที่ตอบโจทย์อยู่แล้ว เพราะหนึ่งในไฮไลท์ของ Honda คือพื้นที่ภายในครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า หรือว่าด้านหลังก็ตามคือนั่งได้สบายๆเลยนะครับ อันนี้ถือว่าจะตอบโจทย์จริงๆ และแน่นอนพื้นที่ด้านท้ายก็จะกว้างเหมือนกัน เราก็สามารถวางสัมภาระต่างๆ ได้เยอะมากๆ คือถ้าพูดถึง space หรือว่าพื้นที่ใช้สอยอะ Honda หรือว่าในเคสนี้ก็คือ Honda Civic คือมันจะตอบโจทย์เลย แน่นอน Honda ต้องพูดถึง Honda Lane Watch ก็คือยังมีกล้องให้อยู่นะครับ ด้านข้างตรงนี้เลยนะ คือถ้าพูดกันตรงๆอ่ะกล้องเนี่ยภาพมันจะไม่ได้ชัดมากนักนะครับ คือถ้าเราเน้นการใช้งานคือแค่เปิดหรือว่าใช้งานและเห็นอ่ะมันโอเค แต่สมมติถ้าคุณ expect คุณภาพแบบ เอช ดี แบบเนี้ยมันจะไม่ใช่เลยนะอ่ะแต่ข้อดีคือเราสามารถกดปุ่มจากก้านพวงมาลัยฝั่งขวามือได้เลยนะครับ และมันไม่ได้จำเป็นว่าคุณต้องขับอยู่ในความเร็วนี้ หรือว่าจำกัดในความเร็วนั้น คือคุณเหยียบอยู่ในความเร็วใดก็ตาม คุณสามารถใช้งาน Honda Lane Watch ได้เสมอ หรือว่าถ้าคุณเปลี่ยนเลนนะครับไปทางซ้ายมือ ซึ่งกล้องก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะ กล้องมันก็จะขึ้นมาตรงหน้าจอโดยอัตโนมัติเลย Blind Spot ยังไม่มีสำหรับผมนะ คือเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญเลย ไม่ว่าจะเป็นรถ Honda คันไหนก็ตาม คือ blind spot เนี่ยสำหรับผมมันถือว่าสำคัญมาก เพราะว่าบางทีบางจุดอ่ะ มันจะแบบเป็นจุดอับจริงๆอ่ะและแบบมันอาจจะไม่เห็นถึงแม้จะมีกล้อง Honda Lane Watch ก็ตาม ซึ่ง Lane Watch มันอยู่แค่ฝั่งซ้ายนะ แต่ blind spot มันอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ อันนี้คือมันจะช่วยได้เยอะเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาคันนี้ก็ยังไม่มีมาให้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ wireless charger ผมก็ได้ลองใช้งานเหมือนกันขับมา เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ชาร์จอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีได้นะฮะ ซึ่ง เปอร์เซ็นต์อ่ะ มันขึ้นมาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ คือถ้าพูดถึงแล้วอะตอนที่ชาร์จอะมันอยู่แบบประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และพอผ่านไปครึ่งชั่วโมงมันขึ้นมาเป็น แปดสิบ แต่มันก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนะ คือโดยปกติเนี้ยเป็น iPhone เนาะ คือเวลามันถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์อะและไป แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะมันจะใช้เวลานานขึ้นเมื่อเทียบแบบศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือเป็นข้อสังเกตแล้วกัน แต่ส่วนตัวแล้วการที่เราขับอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วอะจาก เจ็ดสิบเก้า ขึ้นมา แปดสิบ มันถือว่าน้อยมากเลยนะ ถ้าเอาจริงๆอะถ้ามันขึ้นมาแบบ แปดสิบสอง แปดสิบสาม หรือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะมันยังแบบเออรู้สึกโอเคนะ ซึ่งที่ผมใช้ wireless charger เนี่ยคือผมก็เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ที่เป็นไร้สายแล้วก็เปิดเพลงอยู่ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นข้อสังเกตเหมือนกัน แต่จริงๆก็อย่างที่บอกแล้วสรุปทั้งหลายเลยคือมันน่าจะขึ้นมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ
แรงทะลุ Verse Isuzu X Series Gotta cross the line.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive. ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
Ford Ranger แกร่งจริงทุกคัน ดุดันทุกสถานการณ์ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด หกสิบ เดือน จองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
New Nissan Kicks e-Power ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอชาร์จ คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด New Nissan Kicks e-Power Yes นิสสัน
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
สนับสนุนโดย อีซูซุ X Series แรงทะลุเวิร์ส
และอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือในเรื่องของ Google Built-in นะครับคือเนี้ยมีให้ทุกรุ่นย่อยเลย แต่ว่าถ้าเราพูดถึงในเรื่องของการใช้งานอ่ะจริงๆแล้วอ่ะคือถ้าเราจะใช้งานอ่ะมันจะต้องเชื่อมต่อกับ Hotspot จากโทรศัพท์เรา หรือว่าเราจะต้องซื้อเหมือนซิมการ์ดที่เป็นอินเทอร์เน็ตอะเชื่อมต่อเพิ่มเติม ซึ่งจริงๆก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะ ถามมุมมองส่วนตัวของผมเลยนะ ถ้าเราเน้นแค่ Google Map อะไรแบบเนี้ยคือเราสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ ถ้าเราเน้นเพลงอยากฟังเพลง Spotify เป็นต้น เราก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ Google Built-in แต่นี่คือเขามีมาให้นะฮะ เป็นอีก option หนึ่งที่เสริมเข้ามา และมันเพิ่มความเป็น High End หรือว่าความพรีเมียมเข้ามาด้วยครับ ส่วนการขับ Honda Civic ถ้าเราสรุปแบบสั้นๆเลยนะ คือการขับขี่อะถ้าคุณคุ้นเคยกับตัวก่อนอะก่อนที่เขาจะ minor change มาเป็นตัวเนี้ยคือ feeling เหมือนกันหมดเลย แต่ถ้าเราจะพูดเป็น detail การขับขี่อัตราการเร่งของ Civic ถือว่าดีมากๆ โดยเฉพาะถ้าเป็น อี เอช อี วี นะ คือรอบของมันอะแทบจะไม่ต้องรอเลย คือคุณเหยียบปึ้งมันมาเลย ไม่ว่าจะเป็นความเร็วต่ำกลางหรือว่าสูง ถือว่าใช้ได้มากๆเลย และการตอบสนองนะถือว่าเนียนมากครับ พวงมาลัยถือว่าโอเค พวงมาลัยเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของ Honda เลย grip การควบคุม การแบบลงมือแบบเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบมันโอเคมากๆเลยเวลาเราเปลี่ยนเลนซ้ายขวาแบบเนี้ยโอ้โหมันรู้สึกมั่นใจมากๆเลย แต่ตัว อี เอช อี วี อ่ะมันจะแตกต่างกับตัว Turbo นะ คือ อี เอช อี วี อ่ะอัตราการเร่งมันเนียนมากแต่ Turbo มันจะใช้เวลานิดนึง เพราะว่ามันไม่มีมอเตอร์มา support นะครับ และแน่นอนการขับขี่การเก็บเสียงอ่ะอย่าง อี เอช อี วี เนี่ยถือว่าถ้าคุณเปรียบเทียบกับ Turbo นะการเก็บเสียงถือว่าดีกว่า คือเทอร์โบอ่ะคุณจะได้ยินเสียงเครื่องแบบอ๋ออะไรเงี้ยมันมันจะรู้สึกว่ามันมีอะดรีนาลีนหรือว่ามันขับสนุกกว่าด้วยเสียงนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความแรงความเร็วอะ ตัว อี เอช อี วี อะจะรู้สึกว่าขับได้มันกว่าแรงกว่า แต่ถ้าการเก็บเสียงที่ผมบอกอะไฮบริดดีกว่าตัวเทอร์โบแต่ถ้าคุณพูดถึงการเก็บเสียงโดยรวมอะผมถือว่ายังอยู่ระดับกลางนะ การเข้าโค้งช่วงล่างนะครับ การเกาะถนนอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคเลยนะ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยมั่นใจได้นะฮะ ซึ่งมันก็จะมีผลในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับและมอเตอร์ที่ใส่มาในตัวไฮบริดซึ่งมันจะมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันจะทำให้การทรงตัวดีขึ้น เมื่อเทียบกับเทอร์โบแต่ว่าถามว่ามันแตกต่างกันถึงขนาดนั้นไหมไม่ครับ มันก็แตกต่างกันอยู่นิดเดียวนะครับ ส่วนเบาะคือถ้าพูดถึงการขับขี่โดยรวมผมรู้สึกว่ามันก็สบายดีนะมันไม่มันไม่ได้ล็อกอะแล้วมันก็ไม่ได้กระชับถึงขนาดนั้นแต่ภาพโดยรวมเวลาขับอะผมรู้สึกว่าเออมันก็โอเคแต่แน่นอนสมมติถ้าเราขับแบบไกลๆอะคือในเคสนี้ผมขับมาประมาณสองชั่วโมงอะผมรู้สึกชิลๆไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าคุณขับแบบไป ห้าหก ชั่วโมงเนี้ยมันก็น่าจะแวะพักเบรกกันบ้างนะครับนี่คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ข้อดีคือเบาะด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับหรือผู้โดยสารด้านหน้าคือเป็นแบบไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับมันก็อำนวยความสะดวกได้ดีแล้วก็ทัศนวิสัยภาพโดยรวมผมถือว่ากว้างดีนะถึงแม้ Civic อะถ้าคุณพูดถึงภาพรวมมันจะเป็นทรงแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะเอออันเนี้ยผมถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันคือตัวเบาะก็ถือว่าโอเคแล้วก็ทัศนวิสัยก็ถือว่าโอเคเหมือนกันก็การขับขี่ครั้งนี้นะครับผมขับมาจากกรุงเทพมาถึงเขาใหญ่นะครับคือผมได้ขับตัว อี เอช อี วี รุ่น อี แอล Plus นะครับผมขับมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามกิโลเมตรนะครับอัตราสิ้นเปลืองนะครับอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรแต่ลองสอบถามหลายๆท่านแล้วนะครับที่ได้มาทดลอง Honda Civic ในครั้งนี้นะครับก็มีตัวเลขแบบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรก็มีครับผมเชื่อว่า ยี่สิบสอง ก็ไปถึงได้สบายๆนะครับอยู่ที่การขับขี่ของเราคือถ้าเราขับอยู่ในความเร็วคงที่แล้วเราไม่ได้เหยียบแบบ kick down หรือว่าเหยียบคันเร่งแบบเยอะๆหนักๆเหยียบเบรกบ่อยๆอ่ะตัวเลข ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เผลอๆ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรได้แบบสบายๆเลยนะครับแต่ว่าในเป็นเคสของเทอร์โบนะครับเพราะว่าในทริปนี้ก็มีตัวเทอร์โบเหมือนกันแต่ว่าผมไม่ได้ขับเองนะครับมีพี่อีกท่านหนึ่งที่ขับมานะครับจะขับได้ตัวเลขนะครับอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกไว้ว่าตัวไฮบริดมันได้เปรียบครับคุณเหยียบหนักแค่ไหนก็ตามอะยังไงมันก็ตัวเลขนะมันก็จะดีกว่าตัวเทอร์โบครับและมีจุดหนึ่งที่อยากให้ดูครับคือตัวเลขข้างบนนะครับจากภาพตรงนี้นะคือถ้าคุณดูจากกราฟิกตัวนี่คือเป็นตัวเทอร์โบนะครับที่เป็น สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรอะ และคุณดูระยะทางที่สามารถวิ่งได้อะ ตัวเลขมันขึ้นว่า สามร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรนะแต่ถ้าเป็นตัวไฮบริดเนี่ย อันนี้คือคันของผมเลยมันขึ้นว่า ห้าร้อยห้า กิโลเมตรนะครับซึ่งถ้าคุณเปรียบเทียบระยะทางอะตัวไฮบริดอะมันสามารถวิ่งได้เยอะกว่าและไกลกว่าด้วยถึงแม้ถังน้ำมันถังน้ำมันตัวเทอร์โบจะใหญ่กว่านะครับอันนี้คือเป็นข้อสังเกตนะก็คือทั้งหลายทั้งปวงแล้วนี่คือเป็นการสรุปนะครับ Honda Civic ว่าเออถ้าเรากำลังตัดสินใจที่จะซื้อ Civic อะถ้าถามว่าเราจะเลือกรุ่นย่อยไหนดีนะคือผมบอกตรงๆเลยผมก็เชียร์ฝั่ง อี เอช อี วี หรือว่า Hybrid นะและในเรื่องของการรับประกันอันนี้ต้องเช็คด้วยนะเพราะว่าตัว Hybrid อะมันจะรับประกัน สิบ ปีแต่ว่า Turbo อะซึ่งที่ได้สอบถามหรือได้พูดคุยกับหลายๆท่านแล้วอะ เทอร์โบมันจะมีโอกาสที่จะพังง่ายกว่านะครับหรือถ้ามีโอกาสพังก็ ในเรื่องของการรับประกันอาจจะไม่ได้มากนักหรือว่าอาจจะไม่ได้ support มากนักเมื่อเทียบกับตัว อี เอช อี วี หรือว่า Hybrid นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวของผมทั้งหมดนะครับจากที่ได้ทดลองขับตัว Honda Civic นะครับ
คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะติดตามรถยนต์ต่างๆที่ผมรีวิวไว้สามารถเข้าไปได้ที่ YouTube Channel ของพ่อมดรถยนต์กันได้เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายรุ่นเยอะอยู่พอสมควร แต่คันไหนที่ผมอาจจะยังไม่ได้รีวิวและคุณผู้ชมอยากจะดูหรือว่าอยากจะติดตามก็สามารถแจ้งพวกเราได้เลยนะครับ และแน่นอนว่าถ้าได้จะจัดให้อย่างแน่นอนเลยครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมเวลาเรามีก็หมดลงแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night และสวัสดีครับ